สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำผัดเปรี้ยวหวานกุ้งสดค่ะ ค่ะก็จะมีกุ้งสด ซอสมะเขือเทศ น้ำเปล่า ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส ผงปรุงรสน้ำตาล พริกไทยป่น กระเทียมสับ สับปะรด แตงกวา ต้นหอม พริกหวานสามสี หอมใหญ่ มะเขือเทศ ค่ะลงมือทำเลยค่ะ หั่นผักค่ะ แตงกวาค่ะ ไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเป็นพริกหวานค่ะ หั่นเป็นท่อนแบบนี้ค่ะ ค่ะ หอมใหญ่ค่ะ หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ มะเขือเทศค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเป็นสับปะรดค่ะ ค่ะ ต้นหอมหั่นเป็นท่อนค่ะ พักไว้ค่ะ ส่วนกุ้งนะคะ ให้เราล้างทำความสะอาดแล้วก็ผ่าหลังค่ะ ผ่าหลังเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเป็นกระเทียมสับค่ะ สับแบบนี้นะ ค่ะ เตรียมทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะ จากนั้นเตรียมผัดค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ กระเทียมค่ะ รอให้มีสีเหลืองก่อนนะคะ ให้กระเทียมเหลืองๆหอมๆก่อนค่ะ พอเหลืองดีแล้วนะคะ จากนั้นใส่กุ้งลงไปค่ะ ค่ะ พอได้แค่นี้แล้วเราก็นำขึ้นเลยค่ะ นำกุ้งขึ้นก่อนนะคะ กุ้งยังไม่สุกดีนะ ยังใสๆอยู่เลยนะค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ผักที่หั่นไว้นะ ก็จะมีพริก มีแตงกวา มีหอมใหญ่ มีสับปะรดนะคะ ส่วนมะเขือเทศกับต้นหอมไว้ใส่ทีหลังค่ะ ค่ะ จากนั้นปรุงเครื่องเลยค่ะ ค่ะ ซอสมะเขือเทศค่ะ หอยนางรมค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ น้ำตาลค่ะ ผงปรุงรสค่ะ พริกไทยค่ะ น้ำซุปสักเล็กน้อยค่ะ ไม่มีน้ำซุปก็น้ำเปล่าเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ต้นหอมไว้ทีหลังค่ะ กุ้งค่ะ ค่ะ เราจะไม่ผัดนานนะคะ เพราะว่ากุ้งเขาก็สุก 80% แล้วนะ ทุกอย่างสุกดีแล้ว จากนั้นใส่ ชิมดูรสชาติค่ะ ได้รสชาติอย่างที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ปิดแก๊สค่ะ สวยมากค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานกุ้งสดแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ทำกินทำขายได้นะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ